สวัสดีค่ะ ชื่อเตยค่ะ วันนี้เตยจะมาสอนการทำไม้จิ้มนะคะ ไม้จิ้มขนม แล้วก็การทำช้อน การทำช้อนกินขนมนะคะ ทำจากวัสดุธรรมชาตินะคะ เราประหยัดต้นทุนนะคะ เราไม่ต้องซื้อเลยประหยัดต้นทุน วิธีทำนะคะ คือใบเราเอาจะเอาใบมะพร้าวหนึ่งใบนะคะ แล้วก็มาตัดเฉียงแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดเฉียง อ่า ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็เราตัด ดึงด้านบนออกแล้วก็เราด้านนี้ด้านบนอ่า จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะเป็นดอกสอนหรือว่าถ้าอยากได้เป็นหัวใจนะคะ เราก็ตัด ถ้าอยากได้หัวใจแบบนี้ เราก็ตัดด้านบนมนๆนิดนึง อ่า ได้เป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะ อ่า จะออกมาเป็นรูปหัวใจแล้วนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ก็ทำช้อนจากใบมะพร้าวนะคะ คือเราจะตัดใบมะพร้าวหนึ่งใบ เราจะตัดให้มนๆก่อนนะคะ ให้มนๆแล้วก็ตัดเฉียงแบบนี้ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดก้านออกตรงนี้นิดนึง พอเราตัดเสร็จตัดมนๆให้มนลักษณะแบบนี้นะคะ ตัดตรงนี้ออกนิดนึง แล้วก็เราทำแบบนี้นะคะ เจาะรูด้านนี้นิดนึง แล้วก็สอดเข้าไปนะคะ อ่า อ่า จะได้ช้อนแล้วจากวัสดุธรรมชาติ ช้อนตักขนมจากใบมะพร้าว แล้วก็ไม้จิ้มจากใบมะพร้าว ประหยัดต้นทุนด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ